โอ
กราบส้วัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งกลับมาพบกับ
นั่น
EP ที่ 4 อีกเช่นเคย ตอนนี้อยู่กับปุ๊กอีกเช่นเคยในวันเดิมๆกดเลยดีเลยเพื่อน
ก็ละ
โอเค
คือมึงควรจะสำเนียนนะมันเป็นอะไรที่เร็ว
ใช่มันเร็วมากเลย มันเร็วมากๆเลย ต้องเข้าใจนะเวลาอัพคลิปลง
คือกู
YouTube เนี่ยมันนาน นานแบบนะ
เห็นแต่ละ EP เนี่ยแบบมึงรวดเร็วมาก
อื้อหือ
ใช่เร็วมากเลย ต้องเข้าใจเนี่ยที่บ้านยังไม่แรงอะนะ
จ้า โอ้ยเมื่อกี้ไปเล่นดอทชนะอีกแล้วอะเสียใจว่ะเมื่อไหร่จะแพ้วะ
บอกเอลองไปเอช็อตไอสัตว์เอ้ย
นี่ไงก็ให้พาคินไปเล่นด้วยไงแพ้แน่นอน
เอาพูดที
เดี๋ยวคิงต้องหัวร้อนอีกไอ้สัส
เฮ้ยจริงดิ เฮ้ยต้องไปเล่นเขาเราต้องไปเล่นเคาน์เตอร์พาคินแล้วจริงๆ
เดี๋ยวไปแจกเฮียพาคินร้อนแน่ไอ้สัส ควาย
ผมว่าเล่น โคตรกากเกมแนว FPS เลยบอกเลย แม่งแบบ
มึงกาก FPS ไอ้เครื่องบินนี่ไม่ FPS เลย
ไม่ FPS เว้ย เครื่องบินนี่คือแบบ
อะไร
simulator
คือมึงเล่น
ซิ
เขาเรียก
มึงเวียน
มูเลเตอร์
เกมแนว simulator
คือมึงเล่นมึงเวียนหัวแม่งลงบนขึ้นล่างเกือบจะดิ่งพื้นแม่งกลับขึ้นไปข้างบนแม่งไล่ยิง
ไม่งงเว้ยไม่งง เกมนี้ผมไม่งง
เขาโหดจริงเนี่ยกูเรียกมาโคลินก่อนเลย
ฮะ
มาโคลินเครื่องบินกูชื่อมาโคลิน
มาโคลิน มาโคริน
มาโคลิน
มาโคลิน
มาโค
大家好，我大叫
ของ คือกูโดนเจแปนรัดตลอดเลยสัตว์
小美叫ดีแล้วได้ assist เยอะๆดีกว่าไม่ได้
อ้าวบิวเวล 3เท่ากูแล้วอ่ะ
ฮะ
ทำไมมันขึ้น3วะ อ๋อปาร์ตี้เดียวกันมั้ง
ใช่ สีเขียวไง
ยิงกาดยิงเฮียอะไรกันเนี่ย
เนี่ยต้องมาเจอเกมแน่กาดของจริงมาคิน
บิว
กาดรัวๆเลยกราด
กราดหรือกากเอาแล้วทำไมกูนำหน้าฝูงวะไอ้เหี้ย
บินวนก่อนดิบินวนกลับมาเดี๋ยวตาย ไอพวกเราไม่ได้สายแบบ
กูนำหน้าฝูง
ไอพวกเราไม่ได้สายแบบเผชิญหน้าเว้ยฟุกต้องแบบคอยช่วยเพื่อนแล้วหลอยอ่ะ
ทำไมเครื่องบินบิวมันเร็วจังวะ
P36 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 ด้านล่าง P36
ได้แล้ว P44 ป่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตำแหน่งระยะยิง
เอาเลย
<laughs>
ไม่เอา P36 ก็เอา P26 เนี่ย P26B เนี่ย
ตายเพื่อนตาย
ได้
ได้อะไร
พี่40พี่40
P36B โดนยิงหนึ่งนิดมากาดที่ข้อฮิตไปดิ
พี่40พี่40
เอา P36B ก่อน
ได้ข่าวว่า7
ตื่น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 
พี่40มันเข้ามาหากูอะ
P36B ก่อนดิโอ้ยโดนใครยิงวะน่ะ
เอ้า
ล่วง ฮะ
เฮ้ย
AA ยิง
บิวกูที่หนึ่งเว้ย
อ๋อโดน AA ฝั่งเรายิงแม่งเลย
ไก่ไง เฮ้ย
มันสอยเครื่องบินตัวเองแม่ง
ไอ้สัตว์บิวกูที่หนึ่งเว้ยกูที่หนึ่ง
เศร้าใจ โหดเลยวะ ผมที่สองว่ะ
ต่อยไปสองลำเลย
ปุ๊กอยู่ไหน
อ่ะกำลังไปต่อยวิกตอเรียอยู่
ผมเมื่อกี้ผมโดน AA สอยอ่ะ
ได้ ไอ้เหี้ยกระสุนแม่งเกรียนสัตว์อ่ะ
อะไรวะ
ซื้อกระสุนมาดิ10 บาทเอง
กระสุนอะไรวะ สปิริตไฟสปิดไฟอ่านว่าสปิดไฟหรอ
โอ้โหโอ้ยเพื่อน ไอ้สัตว์
โดนไปหนึ่งฮิต
เพื่อนเพื่อนแม่งมีโฉบกูอ่ะกูรับไม่ได้เพื่อน
โอ้ยเพื่อนโอ้ย จะบินอะไรขนาดนั้นแม่งเป็นชีวิตจริงแม่งตายอะ
โอ้ย โอ้ยมึงจะทำให้ที่หนึ่งต้องหนักใจ แต่ที่หนึ่งจะโดนขโมยที่หนึ่งแล้วเนี่ยดูจากทรงแล้วเนี่ย
เฮ้ยโดนสอยจากด้านหลัง
อ้าวได้ kill assist เฉยบิว F2A
เพื่อนยิงเหรอ
โอ้โหไอ้บิวควายวะไอ้เหี้ย
เครื่องจะตกอ่ะ หาสนามบินหน่อยนั่นไงด้านหน้า
เดี๋ยว
ใช้สมาธิ BF 109ระวังฟุก
อ้าว
ปีผมนะห่างแล้วน่ะโอ้ย ไม่โดนแม่งสักนัดเลย
โอ้ kill assist ไอสัตว์
เอ้าโดนหนึ่งนัด
หูย โดนแย่งชิงที่หนึ่งเลย
เฮ้ยไม่ไม่
บิวฮอริเคนฮอริเคนฮอริเคน
ปืน
ใจเย็นใจเย็น
โคตรกาก
1.4 กิโลเมตรไล่ยิงป้อมเรา
ผมโดนยิงอยู่เนี่ย
จริงเหรอวะ
เอ๊ะทำไมมันชื่ออีเกิลแล้ววะ
อือหือสามนัดยิงขนาดนี้ตายเหอะไอ้สัตว์
เอา
ไอ้ควายอ้าวได้คิว
โอ้โหแล้วมาต่อย โอ้โหกำลังจะลงจอดเลยแม่งมาไล่ยิง
<laughs>
โอ้โหหกกระบอกปืนหกกระบอกเอามาทำไมอ่ะ
เฮ้ยนี่กูใช้เครื่องบินเริ่มต้นเลยเนี่ยรู้เปล่า
ผมนี่แบบโดนยิงแบบโดนยิงรัวๆเลย เขาเข้าไปหล่อยเพื่อนอีกแล้ว
เดี๋ยวขอพักเครื่องยนต์ก่อน
เวโรนิก้า ไม่ใช่เอามันสปีดไฟ ดึงหัวลงดึงหัวลง
สปีดไฟแม่งผิวไอ้สัตว์ กูเห็นตั้งหลายทีแล้ว
ยิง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  กาดโคตรมั่วเลย พิ้วเหรอพิ้วเหรอเออใช่มันพิ้วจริงแหละ แล้วโดนเพื่อนยิงอีกแล้วโอ้โห เพิ่งออกจากไอ้นี่มาเองโดนเอ้ย ผมโดนยิงเหรอ
ตาย ไอ้เหี้ย ไอ้สัส เครื่องบินตกไอ้เหี้ย ชีวิตอับสู เราต้องเล่น safe play หน่อยแล้วไม่คิวแล้วไอ้เหี้ย แม่งกูโดนแย่งซีที่หนึ่งไปเลยเสียใจว่ะ อยู่ที่สามเลย
ผมนี่แทบจะร้องไห้ตอนนี้ต่ำกว่ากูอีก นั่งโดนสอยอย่างเดียวเลย เอาโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วใครใครใครอีกใครอีกใครอีก
ใครแกล้งมึงไว้บิวก็น่าสงสารเลยเหี้ย
นี่เครื่องบินแล้วตกแล้วเนี่ย
บิวบิวบิว TBF
ไม่เอาแล้ว
มันไล่ยิงมึงอยู่ไอ้สัตว์มึงก็ต้องเอาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
กูดิ่งไปยิงแล้วกูยิงไปยิงแล้ว
ก็เปลี่ยนกระสุนอยู่อ่ะ
โอ้โห อุตส่าห์ที่จะ landing ลงเนี่ย ไม่ตายไหมเอ้ย นี่
เย็ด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 
หู
ทีมเวิร์กเลยว่ะ
ยิงซ้ำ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 
บิวเอ36 A 36
เออเออเออ
A 36
ยิงซ้ำ เครื่องจะลงจอด
นี่ คนอย่างพี่ไอ้น้อง อยากเอา เครียดบิวมันกลับมาเป็นที่สี่ที่ห้าเร็วจังวะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้โหดไงโชว์สเต็ปโหดบินลอดใต้ท้องเครื่องไว้ยิง
อะไรนะบินรอดตายต่อ
โอเค อ้าวเพื่อนบิน
โอ้โหเครื่องบินดิฟสุดยอดเลย
ตายอะตายอะ
ไม่ตายไม่ตายเออดิฟมาจอดอยู่ข้างหลังเนี่ย
ฮอริเคนสู้กับฮอริเคนกูจะเห็นใครชนะหรือใครแพ้เนี่ย โอ้โห
แป๊บนึงกำลังซ่อมเครื่องแป๊บ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเจอฝั่งนู้นด้านหลัง เดี๋ยวเพื่อนมีศัตรูด้านหลังหนึ่งอันอ่ะ
แป๊บนึงผมซ่อมอยู่ แต่ก่อนเครื่อง
ปล่อย
บินของญี่ปุ่นอ่ะมันทำเป็นเครื่องบินคามิกาเซ่ได้แบบโอ้โห แจ่มแจ๋ว
เฮ้ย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 เขามีสหรัฐมา F4F
ไอ้ฟุกอยู่ไหนวะน่ะ โอ้ยฟุกอยู่นู่น
กูเชื่อกูไม่ยุ่งกูไม่ยุ่งกูไม่ยุ่งกูความเร็วกูสู้แม่งไม่ไหวโดนแม่งตุ๋ยได้
F4F F4F สู้ไม่ไหววะไม่โอ้โหผมอยู่เดียวด้วยโอ้โหผมอยู่เดียว
ไอ้เหี้ยพวกเราหายหมดพวกเราหายหมด
เอ้ยอยู่ เออมี FW 109มาเอ้ย190มาเสริม
วัด ไหนล่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เพื่อนหวัดดี
มันอยู่สูงอ่ะ
เอ้ยโดนสอยอะสอยลงอะ
ป้อม เออบิวไปหลอยป้อมมันปะ
ไอ้เครื่องผมแม่งไม่เหมาะหลอยเลย
หรือเราจะโดนหลอยวะ
เฮ้ยเรายิงเครื่องบินหนึ่งเดียว
อ๋อเดี๋ยวป้อมแล้วเราตายใช่ไหม
เออ เครื่องบินผมแม่งยิ่งหนักๆอยู่บินหนีใครไม่ได้แม่งมีทูตอะไรนี่อยู่
ไอ้เชี่ยเนี่ยมันอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ข้างบน
อะไร
เดี๋ยวโต้ลมขึ้นไปแป๊บหนึ่ง
โต้ลมมานะไปคาโต้คืนนะ
ไอ้สัตว์กูก็ว่าเอ๊ะศัตรูอยู่ใกล้
หาใคร เอาคุณจะไปหาใครอะ
Spitfire Spitfire
พี่400ไหม
ได้ตอนนี้อยู่ในสูงละ
ว้าว
ไอ้เหี้ยเครื่องบินมันเร็วกว่ากูอะ
<laughs> เอาสปีดไฟมาช่วยเพื่อนหน่อยนั้นเอ้ย เอาพี่400ว่ะพี่400ใกล้กว่าดูแล้วใกล้กว่าแหละ มันจะบินตรงมาหาผมไงวะ ยังไงวะน่ะเอ้ยโดนใครสอยไอ้ฟุก
พีชีพีชี
ยิงเพื่อนทำไม
กูนึกว่ายิงโดนศัตรูไอ้สัตว์
ยิงโดนศัตรูที่หน้ามันขึ้นอยู่ฟุกยิงแม่งเอ้ย
โอ้กูขอโทษบิว
ศัตรูแม่งอยู่ตั้งไกลฟุก
เอ้า
เอากูนึกว่าศัตรูจริงๆไอ้สัตว์
ไม่ฟุก ศัตรูอยู่ไกลชื่อสีแดงฝั่งเราสีน้ำเงิน รู้เปล่าว่ายิงเพื่อนมันเสียตังค์อ่ะ
รู้
เออ มันก็ยังยิง
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นบิวอ่ะนึกว่ายิงโดนมัน
โอ้โห บินอยู่ข้าง
ใครจะไปรู้
แล้วเขาเรา ช
เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้บิว
ื่อก็บอกอยู่ชื่อขึ้นจากชัดแจ๋วเลยสีเขียวเลย
อ๋อเหรอกูตาบอดสีโทษที
บิวต้องไปเร็วเพราะมันตาบอดสีเว้ย
รู้แต่ชื่อมันก็เขียนอยู่ไง
บิวมาไปบวกกลางดงแม่งเลยเฮียหิว
ไม่ไปแล้วเบื่อ
<laughs> ไอ้บิว ใจต้องสู้ดิเพื่อน
โอเคสู้เลยสู้เลยเพื่อนสู้เลยพุ่งชนแม่งอะ
<laughs> ผู้ชมใคร
โอ้แล้วเครื่องบินผมเหลืออีกแค่หนึ่งลำอ่ะ
ใครทำมึงวะ
อย่าให้รู้นะ
<laughs> แต่กูยิงเครื่องบินแม่งกลับแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยแล้วบิวผมจากที่สามลงมาอยู่ใกล้มึงเลยอ่ะ
P40 ตัด P40 ตัด P40 ก็ยิงเพื่อนไง
ใครจะไปรู้ว่าเพื่อนวะ
ใครจะไปรู้ว่าเพื่อนวะ เกลียดคำนี้จริง
<laughs> มึงยิงไข่วะเครื่องบินมึงเร็วกว่าชิบหายเครื่องบินกู
ลิกกี้ ยิงลิกกี้
จริงดิ
ลิกกี้ลอยอยู่กลางอากาศเว้ย
อ๋อ
เอ้าเฮีย
พอดีผมออกเจมมาพอดีไง
บ้า โดดลงมาเจอพอดี
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
ใคร ไอ้ตัดบิวไอ้เหี้ยกับโดนมึงยิงอะ
อะไรวะ
เขาร้องอะไรวะ
โอ้ยโอ้ยผมโดนยิงปีกหักแล้วปีกหักแล้ว ช่วยทีช่วยที ไม่ได้หนักมากเลย เครื่องยนต์พังแล้ว เฮ้ยโดน เครื่องร่วงเงี้ย โอ้ปืนแม่งแรงอ่ะ
เอ้าทำไมปีกหักวะ
ปืนแม่งแรงอ่ะ ปากร่วง อ้าย เครื่องบินลำโปรดผมแม่งก็โดนฟุกแม่งยิงร่วง เหลือลำเดียวลำกากสุดเนี่ย
ลำซ้ำปะเพื่อน
ชี้27
อะไรนะคู27
เจอชี้27
บิวอยู่ไหนเด็กกูไปช่วย
ไม่ต้องเลยไปไกลๆ
เฮ้ยบิว BF ป่ะ BF 109
อยู่ไหนอยู่ไหนฟุกอยู่ไหน
ข้างล่างข้างล่าง
ฟุกนำไปเลย
<laughs> อาย ชนะบิวเว้ย ชนะบิว
จะไม่ชนะไงยิงเพื่อนร่วงขนาดนั้น
เป็นครั้งแรกที่ผมชนะบิว
เป็นครั้งแรกที่ยิงเพื่อนเนี่ย
<laughs> อ๋อ ยังโหดไง โหด
จบเลยจบ EP นี้เลย EP 4จบเลย
ทำไมอ่ะ
เอาก็จบก่อน ตานึงจบทีนึง
อ๋อ
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวมันอัพนาน โดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่ง
อ๋อไม
เฮ้ยหลบหลบล็อกหลบล็อกหลบได้งอ
่ เออ ลาก่อนเพื่อน
ล็อกหลบยิงมอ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 งกัดหลบ้
อู
งอ งอหลบได้
ทำไมเครื่องบินญี่ปุ่นมันเกรียนจังวะ
หิวหิวหิวเงี้ย ลงต่ำเลยลงต่ำ โอ้ยโดนโดนโดน ล็อกหลบล็อกหลบ งอ งอ โคตรเจ็บหนักอะ
เข้า